นะครับที่จะมาสานต่อแนวทางในการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาของเรา นะครับฉะนั้นตัวแทนนะครับของคนโคราชต่อไปในอนาคตก็คือเยาวชนทุกท่านนะครับที่อยู่ในที่นี้และก็รวมทั้งที่ไม่ได้อยู่ในที่นี้ด้วยนะครับเรามีประชากรทั้งหมดประมาณสองล้านห้าแสนคนฉะนั้นถ้าเราได้พยายามที่จะ ยกระดับมาตรฐานการศึกษานะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสร้างความยั่งยืน ให้กับการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาต่อไปในอนาคตนะครับกิจกรรมต่างๆในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับที่ทำให้เยาวชนทุกท่าน ได้เห็นศักยภาพของตนเอง แล้วก็ได้เห็นศักยภาพของจังหวัดนครราชสีมาด้วย ว่าศักยภาพของจังหวัดนครราชสีมานั้นมีอะไรบ้างที่ตนเองสามารถใช้ศักยภาพของตนเองมาพัฒนาศักยภาพของจังหวัดนครราชสีมาให้เกิดประโยชน์และเป็นผลดีต่อการพัฒนาต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างธีม โคราช นะครับเป็นเมืองดนตรีนะฮะก็พอพูดถึงโคราชเป็นเมืองดนตรีเนี่ยก็ชัดเจนนะครับเพราะเราเป็นจังหวัดแรกๆที่การมีการส่งเสริมเยาวชนมีการส่งเสริมดนตรีส่งเสริมวงโยธวาทิตนะครับของจังหวัดของโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับซึ่งนำไปสู่การการประกวด ที่ได้แชมป์โลกนะครับถือว่าเป็นโรงเรียนรุ่นแรกๆเลยที่ได้สร้างชื่อเสียง นะครับแล้วก็ในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนเนี่ยจังหวัดนครราชสีมาก็นิยมที่จะใช้วงโยธวาทิตนะครับมาการมาร่วมต้อนรับเป็นการแสดงออกถึงความว่าโคราชเป็นเมืองดนตรีนะฮะพอบอกว่าโคราชเป็นเมืองกีฬาก็ก็ใช่นะครับเราก็มีทีมฟุตบอลระดับประเทศอย่างสวัสดิ์แคทหรือว่าความนิยมกีฬาที่มีต่อวอลเลย์บอลนะครับต่อฟุตซอลหรือในเรื่องของมวยนะครับพอพูดถึงมวยไทยนะครับก็นึกถึงมวยไทยโคราช ที่เราเป็นเจ้าของนะครับในการต่อยมวยไทยที่ไม่ใส่นวม ที่เรียกว่าคาดเชือกนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ ของมวยไทยโคราชแต่โบราณฉะนั้นเนี่ยคำว่าโคราช เป็นเมืองดนตรีก็ใช่โคราชเป็นเมืองกีฬาก็ใช่ หรือจะบอกว่าโคราชเป็นเมือง วัฒนธรรมเป็นเมืองประเพณีนะครับเราก็มีวัฒนธรรมประเพณีมีการละเล่นนะครับมีเพลงโคราชนะครับมีลิเก โคราช นะครับมีการแสดงการละเล่นต่างๆมากมายที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม นะครับพอพูดถึงโคราชเป็นเมืองนวัตกรรม นะครับเราก็ถือว่าเราก็เป็นจังหวัดที่มีความทันสมัยนะครับมีมอเตอร์เวย์แล้วก็มีรถไฟไม่ใช่รถไฟธรรมดานะครับเป็นทั้งรถไฟรางคู่ มีรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งโครงการต่างๆนี่จะเป็นโครงการที่สามารถที่จะ มาต่อยอดนะครับความเจริญเติบโตนะครับเรามีคณะวิศวกรรมที่สอนทางด้านระบบรางนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทันสมัยที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังเป็นเมืองมรดกโลกนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจ นะครับของพี่น้องประชาชนว่าเราเป็นจังหวัดที่สี่ในโลก นะครับที่มีสามมรดกโลกอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอุทยานธรณีโลกนะครับในพื้นที่ห้าอำเภอหรือว่าไม่ว่าจะเป็น เป็นอุทยานธรณีโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นมรดกโลกที่เขาใหญ่ รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลที่อำเภอปักธงชัยก็ถือว่าเป็นสามมรดกโลกที่ทางยูเนสโกให้การรับรองซึ่งสามารถจะต่อยอดได้ทางวิชาการและก็ทางด้านการท่องเที่ยวและสุดท้ายโคราชก็เป็นเมืองอาหารนะครับเป็นต้นตำรับของของเมืองอาหารอาหารอีสานอาหารโคราชฉะนั้นเนี่ยของดีต่างๆเหล่านี้ที่ได้มีการจัดงานในวันนี้ก็จะทำให้เยาวชนทุกท่านได้ได้เห็นศักยภาพ ของโอกาสของการพัฒนาเมืองโคราช แล้วก็กิจกรรมต่างๆวันนี้ก็ทำให้เยาวชนเนี่ยได้สามารถที่จะค้นหาตัวตนของตนว่าเรามีศักยภาพมีจุดเด่นจุดแข็งในส่วนไหนนะครับแล้วก็สามารถที่ใช้จุดเด่นจุดแข็งในตัวตนมาขับเคลื่อนศักยภาพของเมืองโคราชให้เกิดประโยชน์ต่อต่อต่อส่วนรวมนะครับเพราะจังหวัดนครราชสีมาก็ต้องมีการพัฒนาต่อยอดยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับจากอดีตที่เราเคยทำมาแล้ว นะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกเทศมนตรีนะครับกับคณะนะครับที่ได้จัดกิจกรรมนะครับเชิดชูนะครับความเป็นเยาวชนแห่งชาติดีเด่นของจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้กำลังใจนะครับแล้วก็ทำให้เยาวชนคนโคราชได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ที่ตัวเองมีต่อตนเองมีต่อครอบครัวและก็จะต้องเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาต่อไป